สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ JC Store ค่ะ รายการที่มีคลังสินค้ากว่าหมื่นรายการ พบกับพนักงานส้มอีกเช่นเคยนะคะ ที่คอยจะหยิบสินค้าที่น่าสนใจของ J&C มาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ และวันนี้สินค้าที่เราจะแนะนำเหลือเกินเป็นสินค้าหลักของ Joy and Coin Corporation ค่ะ จะเป็นอะไรไม่ได้นั่นคือนี่เลย ยาน้ำสมุนไพรหยงเหิง ยาน้ำสมุนไพรเพื่อสุขภาพลดอาการปวดเมื่อยและปรับร่างกายให้สมดุลนั่นเองค่ะ ส่วนประกอบหลักของยาน้ำสมุนไพรหยงเหิงนะคะ ก็จะมีตังกุยเท่า ตั้งถังเช่าแล้วก็เก๋ากี้ แล้วก็ยังมีสมุนไพรจริงกว่า 30 ชนิดค่ะ โอ้โห คุณผู้ชมขาโห30 ชนิดเลยนะ จริงๆแล้วนะคะ ต้องบอกว่าส่วนผสมหลักนะคะ อย่างเช่น ตังกุยเท่านะคะ เขาบอกว่าจะถูกนำมาใช้เป็นพันๆปีแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นประเทศจีนญี่ปุ่นเกาหลี ซึ่งเขาบอกว่าเป็นพืชที่นิยมนะคะในการทำยาสมุนไพรจีนค่ะ แล้วก็ เขาทำยานะคะสำหรับคนที่เป็นผู้หญิงหรือว่าสุขภาพของคุณผู้หญิงนั่นเองค่ะ ส่วนตั้งถังเช่า ตั้งถังเช่าเนี่ยก็นับว่าเป็นสมุนไพรจีนเหมือนกันที่ดีมากๆ เขาจะเรียกว่าหญ้าหนอนค่ะ ช่วยในการบำรุงร่างกาย และเกากี้มีประโยชน์อย่างไร เกากี้เนี่ยนะคะ ช่วยทำให้ระบบการทำงานในร่างกายสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นวู้จริงเหรอคะ จริงค่ะ และที่สำคัญนะคะ มันยังมีสารต่างๆ ที่ทำหน้าที่เปรียบเสมือนโมเลกุลหลักค่ะ เป็น ช่วยเกี่ยวกับพวกอาการทางสายตาป้องกันไม่ว่าจะเป็นการปรับแสง แล้วก็การกรองแสงสีน้ำเงินที่จะเข้าสู่ตาอีกด้วย ที่สำคัญยาน้ำสมุนไพรหยงเหิงนะคะ ยังมี B10 ค่ะ ช่วยสร้างสารโคลีน ป้องกัน แล้วก็ช่วยเสริมความจำให้ดีขึ้น ปรับแล้วก็ควบคุมค่ะ ความกังวลแล้วก็ความเครียดให้อยู่สภาวะที่ปกตินั่นเองค่ะ วิธีในการรับประทานง่ายมากสำหรับยาน้ำสมุนไพรหยงเหิงเนี่ยนะคะ เพียงแค่คุณผู้ชมค่ะ เท1เป๊กแล้วก็กินต่อด้วยน้ำอุ่นจากนั้นค่ะคุณผู้ชมค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าตัวยาเนี่ยนะคะ มีความเข้มข้นสูงอยู่แล้วค่ะ รับประทานอย่างไรก็ก่อนนอนหรือว่าหลังตื่นนอนค่ะวันละ2 ครั้งเท่านั้นนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ยาน้ำสมุนไพรหยงเหิงเนี่ยไม่ควรรับประทานกับพวกยาปฏิชีวนะนะคะ ยาเคมีหรือว่ายาแผนปัจจุบัน แต่ถ้าจำเป็นต้องห่างกัน 1 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ 3-5 วันแรกทาน 5 ซีซีแล้วต่อมาเป็น 10 ซีซีจากนั้น 15 ซีซีตลอดไปค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจแม้ดีขนาดนี้เป็นสินค้าหลักของ Joy and Coin Corporation ปกติเราขายราคาทั่วไป 3,100 บาท แต่ถ้าเป็นราคาสมาชิกเพียงแค่ 2,700 บาท และยังได้คะแนน PV ถึง 1,700 คะแนนอีกต่างหากอุ้ยเยอะขนาดนี้มีขายที่ JC Shop ทุกสาขาทั้งในประเทศ และก็ประเทศเพื่อนบ้านของเราแล้วนะ เพราะฉะนั้นรู้ยังมีแล้วกดดาวน์โหลดเลยค่ะแอปพลิเคชันค่ะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นระบบ Android นะคะหรือว่า iOS ค่ะ แล้วที่สำคัญคุณผู้ชมกดดาวน์โหลดมาแล้วของ JCM Commerce นะคะแอปพลิเคชันดีแบบนี้อย่าลืมนะ สแกนบาร์โค้ดแล้วก็สั่งเลยค่ะ วันนี้หมดเวลาของส้มแล้วกับพนักงานส้มนะคะ ลาไปพร้อมกับหย่งเหิงกันนะ สวัสดีค่ะ